มาแล้ว พี่กันคนทำตรายางมาแล้ว งานเสร็จแล้วค่ะ ตรายางหมึกในตัวกันน้ำหมึกพรีเมียมนำเข้าจากเยอรมันนะคะ โอ้โห สีสันสดสวย งดงาม ปั๊มกระดาษคมชัดมากๆ เลย ปั๊มกระดาษด้านได้ ปั๊มผ้าดิบด้านได้นะคะ ทุกคนค่ะ และปั๊มผิวหนังได้ตวย ดูงานกันชัดๆ เลย โอ้โห มาดูนะคะ ปั๊มผ้ากันนะคะ ผ้าดิบด้านนะคะ ป๊าดโถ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  ทุกคนค่ะ ปั๊มผ้าได้ตวยเน่อ กันน้ำได้ตวย ซักได้ตวย เวลาซักแล้วมันก็จะจางลง จางลงตามการซักนะคะ ทุกคนค่ะ ด้ามหัวสปริง DIY ให้ฟรีนะคะ น้องพระจันทร์น่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ออกแบบฟรี ปั๊มผ้าค่ะ สวยมาก แต่หมึกจะแตกนิดนึงนะคะ ทำใจ๋ตวย มันจะบ่สวย อาจจะบ่สวยเต้าสกรีนนะคะ หมึกจางเติมได้ หน้ายางบ่มีพังนะทุกคน